พ่อพูดอะไรแบบนี้ไม่จริง จุลีพรเป็นลูกของพ่อ
ไปซะ เจ้าไม่ใช่ลูกของพ่อไปซะไม่
เดี๋ยว ไอ้วีรเสน มึงบอกว่าชุลีพร
ไม่ใช่ลูกพ่อ
ไม่ใช่ลูกของมึง แล้วใครวะ ที่เป็นลูกมึง
ก็มึงอะลูกกู
ไอ้บัตร
มึงลูกกู
พ่อจ๋า พ่อจ๋า พ่อ
ไอ้หาแล้วกูลูกใครวะเนี่ย
พ่อจ๋า
หาพ่อแม่ไม่เจอแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
ของพ่อนะลูก
จุลีพรเป็นลูก
มึงกล้าพูดคำนี้กับกูได้ไงวะ
เจ้าไม่ใช่ลูกของพ่อ
จุลีพรเป็นลูกของพ่อ
เจ้าไม่ใช่ลูกของพ่อไป
ชุลีพรไม่ใช่ลูกมึง แล้วใครวะ ที่เป็นลูกมึง
ก็มึงอะลูกกูมึงไม่ลูกกู
พ่อจ๋า พ่อ
ก็ได้ ชุลีพร
พ่อจ๋า
ในเมื่อพี่มีทางเลือกให้เจ้า แต่เจ้าไม่เลือก ไอ้มองแย่
พระเจ้าค่ะ
จับ อิชุลีพร มันไปมัดเอาไว้
พ่อจ๋า
แล้วจับตัวไอ้ท่าเฉลยวีรเสน ขึ้นตะแลงแกง
ลูกจะอยู่กับพ่อ
กูจะเป็นคนตัดหัวมัน ด้วยมือของกูเอง
พ่อจ๋า พ่อ
นี่มัดเอาไว้
จับตัวมันขึ้นตะแลงแกง
ข้าจะสิง
แปลว่าแสงมา
ไปเอาพระแสงมา
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง
พระแสงศึกไปแล้ว
ข้าจะตายก็ไม่เสียดายชีวิต
เจ้า ให้ไปเอาพระแสงพระแสงศึกไปเมื่อตอนเข้าพรรษานี่
คนละพระกัน
จะเป็นทิศแสงแล้ว
เจ้าจำไว้ให้ดีนะ ถ้าวันนี้ เจ้าลงดาบตัดหัวข้าวีรเสน เจ้าจะเสียใจไปตลอดชีวิต
คนอย่างกูไม่มีคำว่าเสียใจหรอก จะตายยังจะพูดมากอีก นั่งเฉยๆ กูจะตัดหัวมึงด้วยมือของกูเอง
พ่อ อย่าทำแบบนี้เลย พ่อจ๋า
ชุลีพร
จุลีพรรักพ่อ พ่อจ๋า
พ่อลาเจ้าก่อนนะลูกนะ
พ่อ พ่อใจร้าย
ฉากนี้ชมพระเอก โน่ สุดที่รักลำดาบให้ท่านได้ชม สนุกนะครับเรื่องนี้สนุก เดี๋ยวท่านก็จะได้รู้ว่า บทสุดท้าย จะเป็นอย่างไร ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้มีอุปการะคุณที่นั่งชมนะครับคือลิเกเรื่องนี้ มันเป็นลิเกที่เล่นกันหลายคณะ บางที่เนี่ย พอออกมาเล่นได้สองตัวรู้เรื่อง ก็ไม่ดูกันแล้วกลับกันไปแล้ว แต่ลิเกรุ่นนี้นะครับ เด็กๆทางนั้นมีแก่อยู่ผมตัวเดียว
อย่าทำแบบนี้
ก็แสดงเป็นพื้นฐาน อนุรักษ์กันเอาไว้นะครับเนื้อเรื่องตัวแสดงเป็นคติสอนใจ เพราะเนื้อเรื่องแบบนี้ลิเกหลายคณะจึงเล่นเอาไปเล่นกันหลายที่หลายที่แต่ว่าเรามาดูคืนนี้น่ะ เรารู้เรื่องว่าเป็นยังไงมายังไงแต่เรามาดูตัวแสดงดูความสามารถ ของลิเกรุ่นนี้และก็รุ่นนั้น ผมอยู่หอมหวนสองตั้งแต่โน่ <laughs> คานอยู่ ก็ยัง56แล้วก็ยังอยู่เล่นได้อีกสักรุ่นหนึ่ง รุ่นต่อไปผมก็คงจะไม่ได้อยู่นะครับ ก็คงจะลาที ฝากผลงานไว้นะครับ ลิเกคณะนี้ติดต่อเลยนะครับติดต่อที่โน่นะครับ ไม่ใช่ว่ามามีคณะแล้วจะมาแสดงราคาสูงราคาอะไรราคาเราเล่นกันตาม สภาวะ เล่นกันตามงบใกล้ไกลแล้วก็ว่ากันอีกที เพื่อจะเชียร์ให้ เป็นลิเกขึ้นมาอีกคณะหนึ่งพ่อแดงสดหรือ อย่างการเหน่งนี่เหน่งนี่ก็ลิเกอยู่ในวงการหอมหวนนะครับ พ่อแม่เขาอยู่กับหอมหวนมาเลยนะครับ กนกพรแม่โน่นี่เขาอยู่กับหอมหวนและแดงแดงนี่ก็อยู่กับหอมหวน อยู่นฤพลแล้วก็มาอยู่โรงผมเทพบัญชาผมอยู่เทพบัญชามา29 ปีแล้วนะครับปีหน้าก็30 ปีแล้ว ก็ ผลงานการแสดงที่ผ่านมาลิเกสมัยก่อนกับสมัยนี้ไม่เหมือนกันสมัยก่อนน่ะนั่งกันสนุกไม่มีเวทีอย่างนี้หรอกเล่นง่ายสมัยนี้วิ่งกันขาเจ๊งหมดแล้ว
อย่าทำพ่อหม่อมฉันเลย พ่อจ๋า
พ่อเพลง ไอ้แท็กซี่
หยุด ออกไป
มึงทำอะไรลูกกูเนี่ย
นี่คือพระแสงอาชญาสิทธิ์ มีฤทธิ์เทียมรถใครโดนแทงเข้าไปสักทีแม้ไม่ขี้ก็ต้องตด
ไอ้บ้า นี่มึงทำอะไรลูกกูเนี่ยพ่อสิง
มันเป็น อำนาจสูงสุดออกไป
พ่อสิงลูกพ่อ
อำนาจสูงสุดอยู่กับข้าวีรเสนพาชุลีพรออกจากแผ่นดินนี้ไปถ้าขืนช้าทหารวังจะแห่กันมาจับเจ้านี่เป็นคำสั่งของหัวหน้าคณะปฏิวัติ
จุลีพร ไปลูก
ไป
เร็ว
สุริพร
น้องไปค่ะ
เดี๋ยวคนสิงห์มันตื่นขึ้นมาเราตายกันหมด
ไปไม่ต้องอะไรอาวรณ์ไม่ต้องอะไรอาวรณ์ กูบ้างละ มานี่ มึงมานี่ ไอ้โน่ โอ้ชิบหายตัวหนักจริงๆนะ มันนี่มึงมันนี่มึงมันต้องอย่างนี้ นั่งลง มานี่ มานี่ มานี่ถือไว้ มึงเล่นเรื่องนี้เตะกูมาตั้งแต่หัวค่ำแล้ว เหลือเกิน ไอ้อักตันยู ไอ้อักตันยู เฮ้ย มึงเตะกูตลอด สะใจ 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 สะใจกูไหมอย่างนี้มึงไม่เชื่อกูบ้างว่ากูจะสะ ไอเด็กเหี้ย มึงเอากูทางเผลอเลย
เอ้ย มึงไอ้มองแย่ไอ้เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย นี่ มึงลืมแล้วเหรอกูใครนี่กูเป็นเจ้า
ไม่
กูนี่องค์กษัตริย์คชสิงห์
โอ้ไอ้ลูกอีโลงช้าง เมื่อกี้มึงถีบกูใช่ไหม เมื่อกี้ถีบ เหี้ย
เดี๋ยว
ตังไปไหนหมดวะ ตัดเอาแม่งสัก100ก่อน เอา100เดียวถ้ามึงถีบกูเมื่อกี้เอา100เดียว กูเอา100เดียวกูปากมึงถีบกูเนี่ยแล้วมึงถีบกูลงไปแล้วกูตกลงไปแล้วปากกูเบี้ยวมึงรักษากูไหม
เดี๋ยวนี้มึงผีเข้าหรือเปล่าเนี่ยมึงช่วยจับกูขึ้นหน่อยได้เรา ไอ้วีรเสนไปไหนวะ กูตกเบาเบาเบา
คชสิงห์ ที่ข้าทำร้ายเจ้า ไม่ใช่ว่าโกรธหรือเกลียดชังเจ้า แต่ข้าทนดูไม่ได้ที่จะปล่อยให้เจ้าฆ่าวีรเสนเจ้าศึก เจ้ากำลังจะเป็นคนอกตัญญู เรื่องที่เกิดขึ้น ข้าจำเป็นจะต้องเปิดเผยให้เจ้าฟัง โลกเขาจะได้ไม่ตราหน้า เจ้าจะไม่ได้มีตราบาปไปชั่วชีวิต ฟังข้า เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันเกิดจากความฝันลมๆแล้งๆของเจ้าสังฆทัตแห่งแผ่นดินนี้20 ปีที่แล้ว พระองค์ฝันว่ามีเด็กจะมาฆ่า ด้วยความตาย นำไพร่พลทหารเป็นหมื่นเป็นแสน เพื่อจะไปฆ่าชีวิตเด็กปานแดงชีวิตเดียว สงครามเกิดขึ้นและก็จบลงด้วยน้ำตา แผ่นดินโกสัมพีประสูติโอรสปานแดง มีวีรเสนเจ้าศึก ขุนทัพกระดูกเหล็กเป็นพ่อม่ายเมียตาย วีรเสนน่ะเมียตายทิ้งลูกเอาไว้ ด้วยความรักลูก หอบลูกมาในสงครามเพื่อหวังจะเจรจาโดยสันติวิธี ไม่ต้องการให้มีการฆ่าฟันเกิดขึ้น แต่ไอ้คนชั่วสังกทัต ไม่ฟังไม่มีความเมตตา มันฆ่าทุกคน โอรสปานแดงหายสาบสูญไปในระหว่างกองทัพ พระมเหสีแห่งแผ่นดินโกสัมพี มอบราชธิดาองค์เล็ก ให้กับวีรเสนก่อนที่องค์หญิงจะแตกทัพกสารสั้นเซ็นไปในระหว่างนั้น แม่ทัพวีรเสนผู้จงรักภักดีต่อชาติบ้านเมือง ไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนได้ มือซ้ายอุ้มลูกชายของตัวเอง มือขวาอุ้มราชธิดา เขาตกอยู่ในวงล้อม ไม่มีมือแม้แต่กำดาบสู้ต่อศัตรู เขารักชาติบ้านเมือง เขารักแผ่นดิน รักสถาบัน เขาตัดสินใจทิ้งลูกตัวเองไว้กลางสนามรบคือโรงพักช้าง เพื่อจะหมายอุ้มเด็กผู้หญิงราชธิดาองค์นั้นหนีไป น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ วีรเสนถูกจับได้ ไอ้กษัตริย์สังกทัต บังคับให้วีรเสนเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนาย จวบจนทุกวันนี้คนโกสัมพีเข้าใจว่าวีรเสนขายชาติไม่อยู่โยธกา เขาทำเพื่อปกป้องชีวิตราชธิดา เด็กผู้หญิงคนนั้นคือลูกเจ้า ในขณะที่สงครามกำลังจะสงบ ชีวิตของวีรเสนกับลูก จึงพบกับความอัปยศ ลูกของวีรเสนที่พ่อมันไม่รักทิ้งเอาไว้กลางสนามรบเกิดส่งเสียงร้องขึ้นมา ข้าอุ้มเด็กคนนั้นมา มอบให้โอรสมอบให้กษัตริย์สังกทัต มันโกรธจะฆ่าเด็กจะฆ่าทุกคน ข้าช่วยเหลือชีวิตเด็กคนนั้นเอาไว้ ยุยงส่งเสริมให้เอาเด็กคนนั้นไปเลี้ยงในแผ่นดินโยธกา บุญนะมันเข้าข้างเด็ก กษัตริย์สังกทัตเชื่อข้าทั้งหมด เลี้ยงเด็กคนนั้นไว้อุปโลกให้เป็นราชโอรส โดยมีวีรเสนเจ้าศึกผู้เป็นพ่อ ถ่ายทอดวิชาเพลงดาบเพลงทวน วีรเสนต้องอกตมขมขื่นรู้ครั้งรู้ว่าเป็นลูกแต่ก็พูดไม่ได้ ส่วนไอ้ลูกใจชั่ว มันจงเกลียดจงชังพ่อมันเอง ตบบ้างตีบ้างด่าบ้าง จวบจนสุดท้ายแล้วจะตอบแทนบุญคุณครู ด้วยการแฝนคอ โดยการตัดคอ ข้าจึงทนดูไม่ได้ที่จะเห็นวีรเสนตายเพราะฝีมือของลูกคนนั้น ไอ้ลูกที่มันไม่รู้ว่าพ่อคือใคร ที่มันกำลังจะฆ่าพ่อ เจ้าอยากจะรู้ไหมล่ะ ว่าลูกของวีรเสนน่ะที่เจ้าเขาเก็บมาเลี้ยงอ่ะ มันเป็นใคร
มันเป็นใครกัน
จำไว้นะ ไอเด็กคนนั้นน่ะไม่ใช่ใครหรอก มันก็คือมึงนี่แหละคชสิงห์มึงก็คือลูกของวีรเสน วีรเสนเจ้าซึ่งเป็นพ่อของมึง มึงไม่ใช่ลูกเจ้า มึงไม่ใช่พระเอก
กูนี่พระเอก
พ่อ
วีรเสนเป็นพ่อ วีรเสนเป็นพ่อเจ้า เจ้าไม่ใช่คนโยธกา แท้จริงแล้วเจ้าคือสายเลือดแห่ง ชาวโกสัมพี วีรเสนเป็นคนโกสัมพี วีรเสนเป็นพ่อเจ้า
ข้าเชื่อแล้ว ว่าวีรเสน เป็นพ่อของข้าแล้วตอนนี้ พ่อของข้าอยู่ที่ไหน
ข้าปล่อยวีรเสน
วีรเสนอยู่ที่ไหน
พร้อมราชธิดากลับมาตุภูมิบ้านเกิดเมืองนอน แผ่นดินโกสัมพีบ้านเขาเขาต้องกลับไปบ้านเขา เขากลับไปแล้ว
นี่ข้าเกือบจะฆ่า ผู้ให้กำเนิดของข้าไปแล้วข้าไม่รู้ พ่อจ๋า ทองแย่ พาข้าไปหาพ่อข้าหน่อยได้ไหม พาข้าไปนะ